ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Battle of Warship เช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเรืออาคากินะครับ ลำนี้ก็จะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นเรือในชั้นอามากินะครับ เรือในชั้นอามากินะครับ จะเป็นเรือ ลาดตระเวนประจัญบานนะครับ มีทั้งหมด4ลำนะครับ ก็คืออามากิ อาคากิ อาทาโกะ แล้วก็ทาคาโกะนะครับ แต่ว่าสร้างเสร็จแค่เพียงลำเดียวนะครับ ก็คือลำนี้นะครับ เรืออาคากินะครับ เพราะว่า เกิดแผ่นดินไหวนะครับ ทำให้เรืออามากิได้รับความเสียหายนะครับ ก็เลย เหลือเรือลำนี้เพียงลำเดียวนะครับ แล้วก็ภายหลังได้ถูกดัดแปลงนะครับ ให้กลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก ที่มันเคยเป็นเรือ ลาดตระเวนมาก่อนนะครับ ทำให้มันมีอาวุธของเรือลาดตระเวนนะครับ ก็คือปืนใหญ่นะครับ ขนาด 200 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็น เรือบรรทุกเครื่องบินที่มีอาวุธหนักนะครับ ในเกมเรือลำนี้ก็ถือว่าเป็นเรือที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ เพราะว่าปืนมันจะอยู่ด้านขวาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทำให้ด้านซ้ายเนี่ย ปืนค่อนข้างจะน้อยนะครับ เราก็ ต้อง เลี้ยวให้ถูกทางนะครับ เวลาที่เราจะ เข้าปะทะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมกันเลยนะครับ เกมนี้ก็ทีมเราจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราจะมีเรือบรรทุกบินแค่ลำเดียวนะครับ ฝั่งเขาจะมี2ลำนะครับ เดี๋ยวเราจะแล่นไปแอบอยู่หลังเกาะนะครับ เพื่อที่จะทำการรีโหลดเครื่องบินครับ จังหวะนี้ ทำการเลี้ยวนะครับ ฝั่งเรานี่มีเรือดันเคิร์ก2ลำเลยนะครับ ของเขาจะมีเรือลอตนี่นะครับ มีเซาท์ดาโกต้านะครับ มีเรือลาดตระเวนบรุกลินนะครับ แล้วก็มีเรือจุนโย2ลำนะครับ ของเราจะมีเรืออาคากินะครับ เป็นเรือ บรรทุกเครื่องบินแค่ลำเดียวนะครับ ก็ถ้าเราจบเกมไวเราก็จะได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าเกมช้าฝั่งเขาจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าฝั่งเขาจะมีเรือบรรทุกบิน2ลำนะครับ เดี๋ยวเราจะแล่น ไปทางนี้แล้วกันนะครับ โอ้โหเพื่อน แยกกันนะครับ <laughs> แยกกันไป2ทางนะครับจังหวะนี้ ไปฝั่งละ3ลำนะ แล้วฝั่งเขานะ ฝั่งเขามีนี่ครับเซาท์ดาโกต้านะครับ ลำนี้นี่ถือว่าถึกอะนะครับ เป็นเรือที่ถึกนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ ยังไม่ปล่อยดีกว่านะครับ ต้องแบบ ระยะใกล้ๆนะครับมันถึงจะ มีประสิทธิภาพนะ ดูเหมือนว่าเขาจะมาทางช่องนี้นะ แล้วถ้าเราปล่อยดักหน้าล่ะ โอ้โหไม่น่าจะโดนอ่ะ <laughs> ดูแล้ว เพื่อน เดี๋ยวเราจะแล่น อ้อมหลังเพื่อนไปแล้วกันนะครับ เรือเรา ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับสู้ระยะประชิดนะครับ เพราะว่าถือว่าค่อนข้างที่จะ ถนัดเลยนะครับสำหรับ ลำนี้นะครับ เราเจอกับเรือเซาท์ดาโกต้านะครับ ปล่อยไปกันหนึ่งชุดนะครับ โอ้โหเปิดฉากยิงมานะครับจังหวะนี้ จะไหวไหมเนี่ย นี่ครับทิ้งต่อไปโอ้โหเต็มเต็มอ่ะ เต็มเต็มครับกลางลำครับ ปล่อยเบรกชุดนะครับจังหวะนี้เข้าประชิดนะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินแนวหน้านะครับ <laughs> เรือบรรทุกเครื่องบินสายบู๊นะครับจังหวะนี้ โดนไปหนึ่งนะครับ จังหวะนี้เข้าประชิดครับเราจะยิงด้วยปืนเรือนะครับ มาเซาท์ดาโกต้าเรามาดวลปืนข้างเรือกันดีกว่า นี่ครับยิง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 นี่ครับ ซัดตึมซัดตึมเรียบร้อยครับจมไปแล้วครับเซาท์ดาโกต้านะครับ <laughs> ปืนเราแรงอยู่แล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ ปล่อยไปอีกชุดหนึ่งครับ นี่ครับ โดนไม่โดนไม่รู้ครับ นี่ครับปล่อยอีกดอกนะครับ โอ้โหโดนไปหนึ่งดอกนะครับโดนไปสองดอกนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อ ถึงกับต้องเลี้ยวหลบกันเลยทีเดียวนะครับ เจอเรือบรรทุกเครื่องบินแล่นขึ้นมาแนวหน้านะครับ นี่มันเรืออาคากิมันไม่ใช่เรือ ธรรมดาปะโถ นี่ครับเพื่อนเราก็ยิงนะครับ โหนี่เราเป็นตัวแท้งให้เพื่อนเลยนะเนี่ย เรือบรรทุกเครื่องบินสายแท้ง ก็ได้เนาะ จังหวะนี้ครับ เหมือนจะรู้ตัวนะครับเหมือนจะรู้ว่าจะโดนนะครับ เรียบร้อยครับ เฮ้ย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 ต่อมาจากไหนเนี่ย เล่นทีเผลอนะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหหลบทันบัดโธ่มาปล่อยตรงปล่อยต่ออะไรระยะนี้ ใครเขาเล่นต่อกันเขาต้องเล่นบอมนี่เฮ้ย โดนไปเต็มๆแล้วบอมเราละโดนไหม โดนไปเต็มๆเช่นกันนะครับ 76,000 นะครับโอ้โหเดือดจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหดูเดือดนะครับ damage เราก็ 300,000 ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับการ รีบที่จะเข้าไปแนวหน้าขนาดนี้นะครับ เพราะปกติแล้วผมจะ อยู่แนวหลังนะครับจะเข้าแนวหน้าก็ต่อเมื่อ เกมมันใกล้จะจบนะครับ แต่เกมนี้นี่ รู้สึกว่า มันต้องรีบจบนะครับเพราะว่า เรือบรรทุกบินเขามีเยอะกว่านะครับ นี่ครับโอ้โหเหลือ4-1ฮะเอาไงอ่ะ <laughs> นี่ครับโอ้เหลือลำเดียว ไงสู้ไหวเปล่า ไม่ไหว กลับไปซ่อมก่อนได้นะ นี่ครับ ฉากด่านนี้ผมว่ามันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับเป็นฉากพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์ กำลังตกน้ำนะครับ หรือกำลังขึ้นก็ไม่รู้นะ มันจะทำให้ เกิดเป็นแสงที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับเรือ ดันเคิร์กนะครับของเพื่อนเรานะครับ ดันเคิร์กเจอกับลอตนี่นะครับ ก็เป็นเรือสาย sniper ทั้งคู่นะครับ นี่ครับโอ้ใช้กระสุน high explosive ซะด้วยนะครับ นี่ครับเรือลอตนี่ โอ้โห โอ้โหหันหน้าชนกันเลยทีเดียวนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไป ไม่ครับโอ้โห damage ก็พอๆกันนะครับเอาแต่เพื่อนเราดูเหมือนเลือดจะน้อยกว่านะครับจังหวะนี้เพื่อนเรายังไง ยังไงเพื่อน ใครจะโหลดเสร็จก่อน โอ้โหจมคู่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะแล่นไปทางซ้ายนะครับ เกมนี้เราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเรามี6ลำนะครับ ฝั่งเขาจะมี7ลำนะครับ ก็การเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ช่วงแรกๆก็ให้เราหาเกาะนะครับ หลบนะครับ หรือว่าจะตามหลังเพื่อนไปก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ reload เครื่องบินสัก2-3ชุดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยโจมตีนะครับ เรือลำนี้ก็ถือว่าความเร็วก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับ พอๆกับเรือ Hornet นะครับ แต่ว่ามันจะเล่นยากกว่านะครับ ลำนี้นี่ช่วงท้ายเกมเราสามารถที่จะเข้าประชิดได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถทำ damage จากปืนได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเรือคากะนะครับ แต่การเล่นก็ถือว่าค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยนะครับสำหรับ เรือลำนี้นะครับ เราก็ หลบอยู่หลังเกาะก่อนนะครับจังหวะนี้ เราก็ทำการค้นหานะครับ โอ้โหมาทางนี้กัน4ลำเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> มา4ลำใช่ไหมเดี๋ยว ปล่อยต่อไปนะครับ1ชุดนะครับจังหวะนี้ ปล่อยไปก่อนไม่รอแล้วนะ <laughs> นี่ครับ เพื่อนเราก็ปล่อยไปเช่นกันครับโอ้โหเพื่อนเราปล่อยแม่นมากเลยครับ โดนไปเต็มๆเลยนะครับ โอ้โหเขาจะแล่นมาทางนี้ละ นี่ครับเราปล่อยใส่ลำหลังแล้วกันครับลำนี้ก็ ไม่น่าจะทันแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้แหละเนี่ย โอ้โหจังหวะนี้โดนแล้วครับ โอ้โหโดนแล้ว โอ้โหมันยิงถึงยังไงวะเนี่ย นี่ครับไปแล้วครับ ไปแล้ว โดนไหม โดนไป1ดอกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูชุดนี้นะครับชุดนี้โดนไหม นี่ครับเรือเท็กซัสนะครับ โอ้โหไม่โดนเลยครับ ลำนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยนะครับ โอ้โหเสียเปรียบนะ เกมค่อนข้างเสียเปรียบกันเลยทีเดียวนะครับ15 วินาที15 วิ 15 วิก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งมันต้องใช้การกะระยะนะครับ เล่นยากนะครับเรือเครื่องบินอ่ะ ใครว่าเล่นง่าย <laughs> บอกเลยเล่นยากนะครับเรือประจัญบานง่ายกว่าอ้าว จมซะงั้นอะ ปะโถ เสียเครื่องบินไปฟรีๆเลยนะครับโอ้โหต้องรีโหลดใหม่นะครับ แล้วก็โหลดนานด้วยครับ กว่าจะได้5ลำนะครับ ไกลที่สุดก็น่าจะเป็นเรือเท็กซัสเนี่ยแหละนะครับ ไม่รู้จะแล่นไปทางไหน ทางนี้ก็โอ้โหเพื่อนเราศึกหนักเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะอ้อมมาข้างหลังแล้วกันนะครับ เราจะแล่นอ้อมไปข้างหลังนะครับ นี่เรืออะไรเนี่ย อ๋อเรือบรรทุกเครื่องบินฮอร์เน็ตนะครับ เฮ้ยเราไปสู้กับฮอร์เน็ตดีกว่า ทางนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรือประจัญบานไป <laughs> ไปสู้กับเรือฮอร์เน็ตนะครับจังหวะนี้โอ้โห3 กิโลนะครับ สู้กับเรือบรรทุกเครื่องบินนี้ ผมแนะนำให้สู้ระยะประชิดนะครับ เนี่ยถ้าไกลๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปปล่อยนะเครื่องบินนะครับ ปล่อยไปก็ไม่ค่อยโดนนะครับ เนี่ยเราจะใช้อาวุธกลับขวานะครับแล้วก็เตรียมเปิดกาบไว้ก่อนเลยนะครับ อ้าวแอบหลังเกาะซะด้วย มันจะดีอ่ะเพื่อน มันจะดีเหรอแล้วถ้ามีคนปล่อยตอแล้วเพื่อนจะทำไง ถ้ามีคนปล่อยตอแล้วเพื่อนจะทำยังไงแล้วไปชนเกาะแบบนี้ จะหลบยังไง มันจะหลบยากเอานะ เฮ้ยมันก็ปล่อยมาเหมือนกัน <laughs> เราก็หลบไม่ได้เหมือนกันเนี่ย ช่างมัน นี่ครับดูชุดนี้ครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหจมไปแล้วครับ เราก็เสียหายหนักเช่นกันนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยเกมกลับมาได้เปรียบแล้ว เกมพลิกครับท่านผู้ชม จากที่เราจำนวนน้อยกว่านะครับ ตอนนี้ก็ได้เปรียบแล้วนะครับ โอ้โหอยู่ไกลทั้งนั้นเลย เนี่ยอ๋อเรือพิฆาต ทางนี้ดีกว่า เขาเหลือเรือประจันบาน2ลำนะครับ เนี่ย เราก็ จะปล่อยจากระยะไกลนะครับ ไม่ลำนี้มันนิ่งเนี่ย นี่ครับปล่อยไปเลยนะครับ ด้านนี้ โอ้โหเพื่อนเราน่าจะเก็บได้นะครับจังหวะนี้ นี่ครับ โอ้โหไม่โดนนะครับ เหลือ3-2ครับจังหวะนี้ นี่ครับ แล่นตามเรือลาดตระเวนไปนะครับจังหวะนี้ โดนไหมไม่โดน24 วิโอ้โหประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าไม่โดนก็ต้องแล่นเข้าประชิดแล้วล่ะ <laughs> นี่ครับ ทำการ แล่นเข้าไปหานะครับจังหวะนี้ โอ้โหเรือมันแล่นไวมากเลย น่าจะเป็นเรือคองโกนะ จริงด้วยเรือคองโกแล่นไวนะครับ เพื่อน เรือรอตนี่ ไม่ยิงอ่ะเพื่อนติดเกาะดิ เอาแล้วครับ โอ้โหมันยิงนะครับจังหวะนี้ มันยิงแล้วจังหวะนี้ ก็จะปล่อยยังไงเนี่ย14 วิ10 วิ ประมาณนี้ได้ไหม10 วิโอ้โห กะยากอ่ะประมาณนี้แล้วกันนี่ครับปล่อยไปแล้วครับ เราจะแล่นเข้าไปหาตรงๆเลยนะครับจังหวะนี้ กว่าเราจะแล่นเข้าไปเนี่ยก็ คงจะพอดีนะครับ เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น หลบละสิหลบละสิโอ้โหซัดเต็มเต็ม4 ดอก นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ก็ชนะไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ นี่ครับ เกมนี้เราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเรามีแค่6ลำนะครับ ก็ฝั่งเขาจะมี7ลำนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแล่นไปทางซ้ายแล้วกันนะครับ ของเราจะมีเรือลอตนี่2ลำนะครับมีอาคากินะครับแล้วก็จุนโยนะครับ ของเขาจะมีดันเคิร์ก2ลำนะครับ มีฮอร์เน็ตอาคันซอน2ลำนะครับ แล้วก็มีเรือลาดตระเวนบรุกลินนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ หลบอยู่หลังเกาะนะครับ จังหวะนี้ก็หาเรือ ของฝั่งศัตรูนะครับ ดูว่าเขาจะแล่นไปทางไหนนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะมาทางนี้นะครับ น่าจะเข้าทางซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปทางซ้ายแล้วกันนะครับ ก็การเล่นเรือเครื่องบินนะครับเราต้องใจเย็นนะครับ ยิ่งถ้าเรา reload เครื่องบินเยอะๆนะครับเราก็จะได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าเราแบบ reload ได้แค่5ลำแล้วไปสู้นะครับ เราก็จะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเกมนี้นี่ถือว่าโหลดนานมากนะครับ กว่าจะได้เครื่องบินแต่ละชุดเนี่ยโห รอนานเกือบนาทีนะครับ เฮ้ยตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะตรงนี้นะ27 วินาทีปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับ1ชุดนะครับ นี่ครับ ถ้าเขาแล่นมาแถวนี้ก็ เยี่ยมเลยนะครับ ปล่อยไป2ชุดเลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้เราก็หลบอยู่หลังเกาะนะครับ พยายามอย่าเป็นเป้านิ่งนะครับเราต้อง เคลื่อนตัวนะครับนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาอาจจะมาทิ้งบอมได้นะครับ นี่ครับตอร์ปิโดชุดที่1โดนไหม โดนปะโอ้โห อะไรจะแม่นขนาดนั้น แม่นเกิน นี่ครับเต็มเต็มเลยนะครับโอ้โห4ดอกนะครับ <laughs> เกือบครึ่งหลอดเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหคำนวณมาเป็นอย่างดีนะครับ เฮ้ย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 โอ้โหมาละมาอีกแล้ว4ดอกครับจังหวะนี้4ดอกจะหลบพ้นไหมพยายามแล่นเดินหน้านะครับ นี่ครับโดนไป2ดอกนะครับ โดนไป2ดอกกันเลยทีเดียวนะครับ ผมปล่อยไปอีกชุดแล้วกันนะครับ นี่ครับ damage 190,000นะครับ <laughs> ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยยิ่งถ้าเราปล่อยได้หลายๆชุดเราก็จะได้เปรียบนะครับ โหอันนี้รู้สึกจะช้าไปหน่อยนะครับโอ้โหเครื่องบินเราจะโดนสอยร่วงหมดแล้วเนี่ย จะหมดไหมหมดทั้งฝูงครับ <laughs> โอ้โหจังหวะนี้ถือว่า fail นะครับ fail ต้องแบบนี้นี่13 วินาที ระยะประมาณ2 กิโลนะครับ นี่ครับเพื่อนเราปล่อยเครื่องบินไปแล้วนะครับ ผมจะปล่อยแบบนี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้ดิ ต้องแบบนี้นะครับ เพราะเขาจะแล่นเข้ามาใกล้เกาะแน่นอนนะครับ เราต้องเดาทางนะครับต้องเดาทาง ของศัตรูด้วยนะครับว่าเขาจะมาทางไหนนะครับ บางทีเดาถูกนะบางทีก็เดาไม่ถูกนะครับ เนี่ย คำนวณไว้แล้วเนี่ยเขาต้องแล่นมาทางนี้แล่นมาใกล้เกาะแน่นอน แล้วก็ปล่อยไปนะครับจังหวะนี้ โดนใครไหมเนี่ย5ชุด5ลูกนะครับตอร์ปิโด เฮ้ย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 อาจจะโดนอาจจะโดน ไม่โดนนะครับเฉียดนะครับ จังหวะโอ้โหเพื่อนเรา สู้ใหญ่แล้วเพื่อนเราจังหวะนี้ โอ้โหเรา reload นานซะด้วยนะครับ reload อยู่นะครับจังหวะนี้ โหถ้าเราเผื่อไว้สักชุดหนึ่งนี้ เราจมลำนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว น่าจะจมก่อนอ่ะดูละ <laughs> ส่วนในพวกเรือพิฆาตเรือลาดตระเวนนี้ ปล่อยไม่ค่อยจะโดนนะครับลำมันเล็กนะครับ โดนยาก เนี่ย เพื่อนเราน่าจะเก็บได้อยู่นะ เรือพิฆาตนี้ผมใช้ปืนสู้ดีกว่านะไปปล่อยตอร์ปิโดมันก็โดนยากนะครับ เอาปล่อยแบบนี้แล้วกันเผื่อจะโดน2ลำนะครับนี่ครับ แล้วเราก็แล่นเข้าประชิดนะครับ โอ้โหยังหนักเลยนะครับ นี่ครับเรายิงจมไปแล้วครับเรือพิฆาต แล้วตอร์ปิโดแหวกน้ำไปนะครับจังหวะนี้ จะโดนใครไหมเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่จะดูเดือดแล้วครับโอ้ตอนนี้เหลือ3-3แล้วนะครับ ถือว่าไม่ค่อยเสียเปรียบแล้วนะครับจังหวะนี้ เริ่มเกมนี้เราจะมี จำนวนเรือที่น้อยกว่านะครับ แต่เราก็สู้ได้นะครับ เฮ้ยลำนี้จอดนิ่ง ขอสวยๆบอมแล้วกัน อย่าเพิ่งไปนะจอดเฉยๆนะ <laughs> จอดอยู่เฉยๆนะเฮ้ยโอ้โหตอร์ปิโด โดนต่อไปครับจังหวะนี้โอ้โหเขาก็เลยรู้ตัวเลยนะครับ เฮ้ยทิ้งบอมทิ้งบอมโดนไหมโดนไหม โอ้โหพลาดไปนิดเดียวนะครับ เฉียดไปนิดเดียวเองนะครับ โอ้โหใครมันปล่อยเครื่องบินมาวะเนี่ยอ๋อเหลืออีกลำนึงนี่หว่า ก็นึกว่าเขามีแค่นี้นะครับ จังหวะนี้ผมแล่นเข้าประชิดเลยแล้วกันครับเราจะใช้ปืนเรือในการ จัดการนะครับเพราะว่าเรา reload ช้านะครับ ทันไหมไม่น่าทัน เพื่อนเราน่าจะเก็บไปแล้วนะครับ แล้วปืนหน้าเรือเราไม่มีนะครับอยู่ข้างๆต้องหันกลับสู้นะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเพื่อนเราเก็บไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสู้กับเรือลำสุดท้ายกันนะครับ นี่ครับโอ้โหอยู่ไกลซะด้วยนะครับ เป็นเรือฮอร์เน็ตนะครับ ฝั่งเราเหลือ3ลำเหลือกันแค่นี้นะครับ เหลือเรืออาคากินะครับเฮ้ยเพื่อนเพื่อน โอ้โหทันไม่ทัน น่าจะโดนเต็มๆอ่ะชุดเนี้ย โอ้โห ลำนี้นี่เล่นเก่งซะด้วยนะครับ เราเหลือลอตนี่นะครับเหลือ เรือลาดตระเวนบรุกลินนะครับ แล้วก็เรืออาคากินะครับ ผมไปทางนี้ดีกว่านะไปรวมกันนี่เดี๋ยว จะโดนทิ้งตอแล้วจะหลบไม่ได้นะครับ จะบีบแต่ทำไมเนี่ยเพื่อน <laughs> โอ้จังหวะนี้น้ำรั่วนะครับ บีบก็บีบแล้วกันอะให้กำลังใจกันนะครับ จังหวะนี้ครับ 1.4 กิโลนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ทิ้งบอมไปครับจังหวะนี้ ขอให้ความเร็วแล้วมัน หลบต่อได้แล้วกัน นี่ครับทิ้งบอมไปนะครับ ทิ้งบอมอีกชุด เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยบอมไม่โดน เดี๋ยวก่อนบอมไม่โดนเอาตอไปกินแล้วกันเอาไป นี่ครับแลนเข้าประชิดนะครับจังหวะนี้ ยิงนะครับยิงครับตึมตึมตึมเรียบร้อย โอ้โหอีกนิดเดียวนะครับเลือดเหลือนิดเดียวนะครับ เพื่อนเรามาครับจังหวะนี้2ลำจะไหวไหม <laughs> นี่ครับโอ้ damage เรา 400,000 นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ทำไมลาดตระเวนมันแล่นช้าได้ไงเนี่ย <laughs> ปกติเรือลาดตระเวนมันต้องแล่นเร็วนะ นี่ครับ เรือรอตนี่นะ ปล่อยเครื่องบินมาแล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้โหทิ้งได้ลูกเดียวอะแค่เนี้ย แค่เนี้ย เรียบร้อยครับก็ชนะไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว วันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ